สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชาริดาพรหมโยธีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดความจริงกันค่ะที่หลายๆคนบอกว่าสกุลเงินลับของ BRICS นั้นจะมาแทนที่ดอลลาร์ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับปอมด้วยนะคะในโลกของข่าวการเงินมีไม่กี่เรื่องละค่ะที่สร้างกระแสความแคลงใจแล้วก็ความวิตกกังวลได้เท่ากับเรื่องของความเป็นไปได้ที่เงินดอลลาร์สหรัฐนั้นจะเสื่อมอำนาจลงค่ะ โดยเมื่อไม่นานมานี้นะคะหัวข้อข่าวจำนวนมากปรากฏคำว่าสกุลเงิน R5 หรือว่าเงินสนับสนุนลับหรือว่าการล่มสลายของดอลลาร์เต็มไปหมดค่ะทั้งในฟอรั่มเทรดหรือแม้กระทั่งโซเชียลมีเดียทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า BRICS นั้นได้รวมพลังกันเพื่อที่จะเปิดฉากโจมตีสกุลเงินหลักของโลกใบนี้ค่ะ ช่วงหลังสื่อกระแสหลักก็เข้าใจผิดค่ะเกี่ยวกับการพัฒนาสกุลเงินลับของ BRICS อย่างมากแต่ความเป็นจริงเบื้องหลังของการใช้กลยุทธ์ลดการพึ่งพาดอลลาร์ของ BRICS นั้นไม่ได้เกี่ยวกับการสร้างสกุลเงินใหม่เพื่อที่จะมาแทนที่ดอลลาร์โดยตรงค่ะแต่ว่าเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการชำระเงินซึ่งมีความซับซ้อนแล้วก็ล้ำสมัยแทนค่ะท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังคลิปก่อนๆของ Good Sharing เกี่ยวกับเรื่องของ BRICS นะคะปอมจะขอสรุปสั้นๆเกี่ยวกับ BRICS อีกครั้งในคลิปนี้ค่ะคือย้อนกลับไปในปี 2552 กลุ่ม BRICS ก็ก่อตั้งขึ้นโดย 5 ชาติด้วยกันค่ะก็คือบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และหลังจากนั้นพอแอฟริกาใต้เข้ามาร่วมก็กลายเป็น BRICS ในปัจจุบันนี้ค่ะก็คือ BRICS นั่นเองค่ะและต่อมาค่ะได้ขยายรวมไปถึง UAE อิหร่าน แล้วก็เอธิโอเปีย อียิปต์ รวมไปถึงชาติล่าสุดก็คืออินโดนีเซียค่ะทำให้ตอนนี้น้ำหนักทางเศรษฐกิจของกลุ่ม BRICS นั้นเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลค่ะโดยความตั้งใจแรกของการรวมกลุ่มของ BRICS นะคะก็คือการสร้างเวทีสำหรับประเทศตลาดเกิดใหม่ให้มีเสียงในการกำหนดทิศทางทางเศรษฐกิจโลกจากจุดเริ่มต้นเล็กๆจนถึงวันนี้กลุ่ม BRICS นั้นครอบคลุมประชากรเนี่ยนะคะ 46% ของประชากรทั่วโลกค่ะข้อมูลจาก IMF ล่าสุดเปิดเผยนะคะว่าในปี 2567 กลุ่ม BRICS นั้นมีสัดส่วนทางเศรษฐกิจซึ่งคิดจากกำลังซื้อหรือว่า purchasing power อยู่ที่ประมาณ 40% ของเศรษฐกิจโลกและมีแนวโน้มจะขึ้นเป็น 41% ในปีนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ทุกสายตานั้นจับจ้องว่ากลุ่ม BRICS นั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจทางการเงินโลกได้ค่ะตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาประเทศเหล่านี้ทำการค้าระหว่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งทำให้สหรัฐนั้นได้เปรียบมหาศาลในเชิงโครงสร้างค่ะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของฝรั่งเศสคุณวาเลนีชิสกาดแดสแตงเรียกสิ่งนี้ว่า อภิสิทธิ์อันเกินขอบเขตซึ่งหมายถึงสหรัฐเนี่ยสามารถซื้อสินค้านำเข้าโดยใช้เงินของตัวเองและสามารถกำหนดนโยบายต่างประเทศที่ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจทั่วโลกผ่านเครื่องมืออย่างการคว่ำบาตรและก็ระบบโอนเงินอย่าง SWIFT ค่ะ ทีนี้สำหรับ BRICS เองนะคะ มีเป้าหมายในการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า dedollarization ผ่าน 3 ช่องทางหลักด้วยกันค่ะ ก็คือ 1. การชำระเงินระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่า trade settlement สร้างระบบเพื่อให้สามารถค้าขายกันเองได้ โดยใช้เงินท้องถิ่นแทนเงินดอลลาร์ค่ะ ประเด็นที่ 2 ทุนสำรองระหว่างประเทศค่ะ หรือ foreign reserves ก็จะมีการปรับโครงสร้างทุนสำรองของธนาคารกลาง โดยลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐ แล้วหันไปถือครองทองคำหรือว่าสินทรัพย์อื่นแทนค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ระบบการเงินก็คือ financial systems ผ่านการพัฒนาเครือข่ายส่งข้อความ และชำระเงินที่เป็นทางเลือก นอกเหนือจากระบบ SWIFT ที่ผูกติดกับสหรัฐค่ะ เหตุผลหลักก็คือเพื่อเพิ่มอธิปไตยทางการเงิน และก็ลดความเสี่ยงจากการที่สหรัฐใช้นโยบายต่างประเทศเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจค่ะ ทีนี้คำว่า R5 นั้น ถือว่าเป็นชื่อเล่นค่ะ ที่เรียกสกุลเงินของสมาชิก BRICS ดั้งเดิม ได้แก่ Real ก็คือบราซิล Ruble รัสเซีย รูปี อินเดีย เรนเมนบีของจีน และ Rand ของแอฟริกาใต้ จะเห็นได้ว่าไม่ได้มีการระบุเรื่องของสกุลเงินที่จะมาแข่งกับดอลลาร์อย่างชัดเจนค่ะ แนวคิดเรื่องของการออกสกุลเงินร่วมแบบเดียวกับยูโรนั้น ถือว่าเป็นความท้าทายทางเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองที่มหาศาลมากเลยนะคะ เพราะว่าจำเป็นจะต้องมีธนาคารกลางร่วมกัน มีนโยบายการเงินแบบรวมศูนย์ แล้วก็ความไว้วางใจทางการเมืองสูงมาก ซึ่งสมาชิก BRICS เองเนี่ยยังมีความขัดแย้งกันอยู่ค่ะแม้ว่าบางกลุ่มใน BRICS จะมีเป้าหมายระยะยาวในเรื่องนี้ แต่ว่าเจ้าเหรียญ R5 ค่ะ ที่สามารถจะใช้แทนเงินในกลุ่มนี้ได้อย่างเต็มรูปแบบนั้น ยังไม่อยู่ในภาพของอนาคตอันใกล้ค่ะ มาดูความจริงเกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงิน BRICS กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะ ป้อมฝากผลิตภัณฑ์ diipCBD ค่ะ วันนี้จะเป็นตัวที่ออกใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือ CBD แคปซูลนั่นเองค่ะ โดย CBD แคปซูลนั้นเป็นสูตรกลางคืนค่ะ นอกจากจะมี CBD แล้วนะคะ ที่เป็นส่วนผสมก็จะมี L-theanine GABA ผงเชอร์รี่ทาร์ต L-glutamine สารสกัดจากคาโมไมล์ วิตามิน B6 ไทอามีนโมโนไนเตรต และก็วิตามิน B12 ค่ะทีนี้เหมาะกับใครนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ตื่นกลางคืนโดยไม่มีเหตุผล ผู้ที่นอนหลับยาก ผู้ที่นอนหลับต่อยาก ผู้ที่ตื่นเร็วเกินไป ผู้ที่ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น และผู้ที่ทำงานไม่มีประสิทธิภาพในวันถัดไปค่ะ และช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นเปิดตัวด้วยนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์ CBD แคปซูล 1 กระปุกค่ะ ก็จะแถมนี่เลยค่ะ CBD กัมมี่สีม่วง ซึ่งตัวนี้ก็รับประทานในช่วงกลางคืนเช่นเดียวกันค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ชมสามารถแอดไลน์เข้าไปถามได้ที่ @diip Good Sharing ค่ะ คุณผู้ชมสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ หากคุณผู้ชมต้องการจะสนับสนุนช่องแล้วก็ดูแลสุขภาพไปด้วย ลองเปิดใจกับผลิตภัณฑ์ diipCBD นะคะ มาต่อกันที่ความจริงของสกุลเงินลับ BRICS กันค่ะ สิ่งที่กำลังพัฒนาอยู่จริงก็คือโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินแบบใหม่ค่ะ โดยมุ่งเน้น 2 ด้านด้วยกัน ก็คือ 1. CBDC Central Bank Digital Currency ค่ะ สกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศ อย่างเช่น ECNY ก็คือหยวนดิจิทัลของจีนที่ถือว่าก้าวหน้าที่สุดในบรรดาประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ค่ะ ปอมเคยทำเกี่ยวกับเรื่องของหยวนดิจิทัลไว้แล้วนะคะ คุณผู้ชมรับชมได้ในคลิปที่ปอมแปะไว้ให้ใน description ค่ะ ข้อที่ 2 คือ Project mBridge ค่ะ โครงการร่วมของจีน ฮ่องกง UAE และไทยค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างแพลตฟอร์มที่ทำให้แต่ละ CBDC นั้นสามารถแลกเปลี่ยนกันได้โดยตรงค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ บริษัทจีนจ่ายเงินเป็นหยวนดิจิตอลแปลงทันทีเป็นดิจิตอลดิแรมของ UAE ไม่มีดอลลาร์สหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียวค่ะ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเงินสกุลลับ แต่ความหมายที่แท้จริงก็คือเทคโนโลยีที่ลัดระบบการเงินโลกแบบเดิมค่ะ จริงๆ แล้วสกุลเงิน BRICS ก็คือการพัฒนาเชิงเทคโนโลยีมากกว่าการเปิดตัวใช้งานทันที เพราะว่าไม่มีสกุลเงินใดที่จะทำให้เศรษฐกิจโลกล่มสลายในชั่วข้ามคืนค่ะ สิ่งที่เรียกว่าสกุลเงินลับจึงไม่ใช่การปฏิวัติทางการเงินใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่จับต้องได้ ซึ่งทำให้สหรัฐจินตนาการถึงสถานการณ์การล่มสลายของเงินดอลลาร์ แม้ว่าในทางเศรษฐศาสตร์นั้นยังไม่เกิดจริงก็ตามค่ะ และนี่คือไทม์ไลน์ของการพัฒนาสกุลเงินลับของ BRICS ค่ะ หลายท่านก็สงสัยว่าสิ่งที่ BRICS ทำอยู่นี้จะทำให้ดอลลาร์สหรัฐนั้นล่มได้จริงหรือเปล่า จากบทวิเคราะห์ของ Prime X Capital ให้คำตอบสั้นๆค่ะ ก็คือไม่ การลดบทบาทของดอลลาร์นั้นจะเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นการพาดหัวข่าวเกี่ยวกับสกุลเงินลับของ BRICS นั้น ได้สร้างความผันผวนในตลาดชั่วคราวค่ะ ทั้งในสกุลเงิน แล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์แต่กระบวนการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์จะค่อยเป็นค่อยไปดำเนินไปในช่วงหลายทศวรรษ ไม่ใช่แค่ไม่กี่เดือนค่ะ แม้ว่าจะมีข่าวลือนะคะ เรื่องของการล่มสลายของเงินดอลลาร์สหรัฐ แต่ในความเป็นจริง พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยังคงเป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่ใหญ่ที่สุด และเข้าถึงได้มากที่สุดในโลก เครือข่ายการใช้งานที่กว้างขวางยังคงรักษาความเป็นผู้นำของเงินดอลลาร์ต่อไปได้ค่ะอย่างไรก็ตาม การสร้างนโยบายการเงินร่วมกันระหว่างประเทศที่มีความแตกต่างสูง อย่างเช่น จีน อินเดีย และบราซิล ยังคงเป็นความท้าทายทางการเมือง และเศรษฐกิจที่ใหญ่หลวงยิ่งนักค่ะ คือถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนระบบทั้งหมดนะคะต้องอาศัยความร่วมมือระดับโลกที่มหาศาล และใช้เวลารวมไปถึงต้นทุนมหาศาลเช่นเดียวกันค่ะ นักวิเคราะห์จาก Ultimate Markets ระบุว่าการพัฒนาสกุลเงิน BRICS นั้นกำลังเร่งตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ โดยประเทศสมาชิกกำลังผลักดันระบบชำระเงินดิจิทัลอย่างจริงจัง เส้นเวลาของโครงการชี้เห็นถึงความคืบหน้าอย่างน่าพอใจค่ะ โดยมีแนวโน้มว่าจะเปิดตัวได้ภายในปี 2569 เห็นได้จากความคืบหน้าในการประชุมสุดยอด BRICS ครั้งที่ 17 ที่บราซิล เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมปีนี้ค่ะโดยผู้นำ BRICS นะคะต่างยืนยันความร่วมมือด้านการเงิน ขยายการค้าด้วยสกุลเงินท้องถิ่น พัฒนาโครงการ BRICS Pay อย่างต่อเนื่อง วางแผนแบบเป็นขั้นเป็นตอนสำหรับปี 2569 ถึง 2570 ทำให้กลุ่มมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะการมีประเทศพันธมิตรที่เข้ามาร่วมหรือที่เรียกว่า Partner Countries อีก 20 กว่าประเทศ ซึ่งช่วยเสริมความชอบธรรมให้กับระบบการเงินทางเลือกค่ะ ประเทศสมาชิกกำลังสร้างระบบชำระเงินที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพ การค้าระหว่างรัสเซีย จีน และอินเดีย รวมไปถึงประเทศ Global South ใช้สกุลเงินท้องถิ่นมากขึ้นค่ะ ใช้เทคโนโลยี และก็มีบล็อกเชนสำหรับการชำระเงินข้ามพรมแดนกำลังวิจัยและก็ทดสอบการรวม CBDC เข้ากับระบบ BRICS Pay โดยมีแผนเริ่ม Pilot Program นะคะภายในปี 2569 ค่ะ แม้ยังไม่มีวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างสมาชิกกำลังดีขึ้นค่ะ โดยมีการหารือเรื่องอัตราเงินเฟ้อและก็นโยบายการเงินร่วมกัน แม้ว่าเงินดอลลาร์ยังคงครองสัดส่วนกว่า 58% ของทุนสำรองทั่วโลก แต่ BRICS กำลังลดการใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อขายพลังงานและก็สินค้าโภคภัณฑ์อย่างต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินลับของ BRICS นี้ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าจะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับปอมได้ค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ปอมชริดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ